สวัสดีครับผมวันนี้ไก่เหนียวครับผม ไก่ใต้น้ำครับผมอีกเช่นเคย ลงมือทำกันดีกว่าเนี่ยไก่ใต้น้ำไก่ตัวใหญ่เลย แซ่บ อืมไก่เหนียวของเราทำผ่านเรียบร้อยแล้วครับ มีไข่ด้วยพี่น้อง เดี๋ยวขอตัวสับก่อนครับผม ครับผม โขลกเครื่องแกงของเราให้ละเอียดไปเลยครับ ก่อนจะปรุงรสนี่ตำเครื่องแกงก่อนนะครับผม ตำเครื่องแกงให้ละเอียดไปเลยครับ ไปชมกันเลยแกงไก่ใต้น้ำของเราครับผม ละเอียดแล้วครับ วัตถุดิบไก่ใต้น้ำของเราครับผม อันนี้เป็นไก่เหนียว อันนี้ต้นหอมครับผม อันนี้พริกแกงเราตำเองครับ ใบมะกรูด แล้วก็จะเป็นไข่หลังครับผมพวงไข่พี่น้อง ลงมือทำกันดีกว่าครับ เทไก่เหนียวของเราลงไปเลยครับพี่น้อง นี่ ตามต่อด้วยพริกแกงที่เราตำไว้นะครับ ใส่ลงไปครับผม ไก่ใต้น้ำของเราจะได้แซ่บๆแล้วคลุกเคล้าเล็กน้อยครับผม เข้าลงไปนะครับ ตอนนี้เราจะปรุงรสชาติด้วยรส รสดีลงไปครับผม ใส่รสดีลงไป เราก็มาตามต่อด้วยผงนัวของเราสองสามช้อนชาไปเลยครับ ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง ขาดไม่ได้ครับผมน้ำมันหอยครับผม ใส่ลงไปเลยครับผม เพิ่มความแซ่บครับผม น้ำมันหอย ตามต่อด้วยน้ำปลาของเราครับ ก็คลุกเคล้าเลยคลุกเคล้าลงไปเลยครับพี่น้อง
โอ้เต็มหม้อเลยเดี๋ยวนี้ใส่
นี่ฮะ คลุกเคล้าแล้วเราค่อยชิมรสชาติแล้วผมไก่ใต้น้ำของเราค่อยไปขึ้นไฟ นี่ หอมเครื่องแกงมากเลยครับผม อืมคลุกเคล้าลงไปครับ อืม
ความนัว
มาครับผมเดี๋ยวรอขึ้นไฟเลยครับ จังหวะนี้เราก็ต้องซีลไม่ให้อากาศออกครับผม ด้วยจานบบาเบิร์น ตรงไข่ของเราลงไปเลยครับ น้ำ นี่ครับน้ำที่ห้าเอ้ยน้ำที่สี่แล้วครับ มีไก่ใต้น้ำของเราครับผมสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวปรุงกันนะผมจังหวะนี้เราก็ใส่ใบมะกรูดใบกะเพราลงไปเลยครับ นี่ คลุกเคล้าพี่น้องเพิ่มความหอม ไก่ใต้น้ำของเราแซ่บๆตามต่อด้วย ต้นหอมของเราครับลงไปเลยครับ อืมเครื่องแกงของเรา โหหอมยังขนาดเลยพี่น้อง ไก่ใต้น้ำของเรา เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับไก่ใต้น้ำของเราอืม สีสันจัดจ้านเลยพี่น้องมันจะแซ่บสุดๆเลยครับ กับบรรยากาศฝนตกครับผม ไก่ใต้น้ำยั่วๆจ้า อืม อืม